ดีแม็กนะครับ 2005 ตัวสูงปี 09 นะครับ สีสันสวยๆเลยนะครับ มีตำหนินิดนึงได้ทำให้ เดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับ สีสวยเลย ยางดีด้วย ยางยี่ห้อดีนะครับ มิชลิน ยางยี่ห้อดีด้วย ขอบ 16 นะครับ ยาง 16 นิ้ว ยางแก้มสูงเลย 265 70 ยางปี 2021 นะครับ ใหม่ๆเลย ยางปี 2021 เนี่ยตรงนี้เราจะเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้มันเป็นกันชนตัวเตี้ย นะครับ ก็ใส่ตัวเตี้ยมานะครับ ช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้ม นี่ฮะ ช่วงล่างแห้งมากเลย ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ ตัวนี้เราจะเก็บ เราจะเปลี่ยนให้ อันนี้เป็นตัวเตี้ยครับ ต้องเอากันชนตัวสูงมาใส่ Highlander ภายในสวยๆครับ กระจกไฟฟ้า ดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับห้องเครื่องนะครับ คานเดิมนะครับ หน้าเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับน็อตไม่ขยับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับ ไมล์แค่ 150,000 โลเอง เครื่องแห้งๆเลย เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่อง น็อตไม่ขยับเลยนะครับ เม็ดอาร์คครบเลย ยางกันความร้อนยังดีอยู่เลยครับ ฝากระโปรงเดิม แผ่นเพลทต่างๆอยู่ครบ เพลทเดิมเลยนะครับ ไม่เคยแกะ เดิมๆโรงงาน คันนี้ถือว่าเป็นรถที่สวยมากคันหนึ่งเลยนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ปิดแอร์ก่อน วิทยุมีฟังนะครับ ติดง่ายครับ จึงเดียวติดเลย ไมล์ 150,000 โลนะครับ ไมล์น้อยมาก 150,000 โล นี่ ไมล์ 155,000 กิโลนะครับ กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ มองข้างครับมองข้างพับไฟฟ้านะครับเจ้าๆเลยใช้ได้ปกติ นะครับ แหลมๆเลย วิทยุมีฟังครับ วิทยุใช้ได้ วิทยุใช้ได้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ